ไอ้ว่าไอ้จะกินได้กี่ไม้เนี่ย
10ค่ะ
10 ไม้เลยเหรอ
12 ไม้ดี
Icy Freestyle.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Icy Freestyle ค่ะ ทุกคนคะก็เห็นลูกชิ้นเยอะแบบนี้นะคะ คือเราตัดสินใจว่าเราจะมาลองกินจุดูนะคะ ดูว่า limit ของเราสามารถกินลูกชิ้นได้มากที่สุดกี่ไม้นะคะ โดยไม้หนึ่งก็นี่เลย4ลูกนะคะ เป็นคนเสียบเองนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับอันนี้
อันนี้น้ำจิ้ม
ราชูเลยค่ะ
น้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มหวานอ่ะ
น้ำจิ้มหวานเผ็ดนะคะ บอกเลยเผ็ดมากป้าใส่พริกเยอะมากโอเคค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นตัวแก้เผ็ดนะคะ นมแล้วก็ของป้าจะเป็นน้ำเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ
เดี๋ยวจับเวลาอยู่ค่ะ
เราจะ จับเวลา1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มเลยแล้วกัน อ่ะ1 ชั่วโมง ลูกชิ้นเริ่มเย็นแล้ว
หนูชอบกินเย็นกินร้อนกินไม่ลง ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดมากเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดนะ
อร่อย แล้วก็อันนี้ ป้าใส่หอมเจียวด้วย ชอบกินหอมเจียว เต็มปากเลยเดี๋ยวเราก่อน หวาน หวานแล้วก็
ไม่ค่อยเผ็ดนะ
ไม่
แต่กินเยอะๆอาจจะเผ็ด
หอมหอมเจียว ต้องกินเยอะๆมันจะเผ็ดมาก อร่อย
ไอ้ว่าไอ้จะกินได้กี่ไม้เนี่ย
10ค่ะ
10 ไม้เลยเหรอโอ้โหปกติไอ้กินน้อยนะ
หนูเป็น FC ลูกชิ้น หนูชอบกินลูกชิ้นมาก กินจนหน้าเป็นลูกชิ้นแล้วอ่ะ
กงมา
ผมอยู่ข้างหลังอะเปลี่ยนเลนส์กล้องไม่ได้
กงดูหน่อย วิดีโอบันทึกอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวกินไป หมดจานไม่ได้บันทึก
โอเคค่ะ
ลูกชิ้นแค่นี้ไม่พอกงกินหรอก
โอ้โห
ผมไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปนะคะ ถ้าสมมุติคลิปนี้ <laughs> ก็มองไม่ออก
ผมกินหมดจานนี่ผมก็ไปนอนให้สายออกซิเจนในโรงพยาบาลปกติไอ้กินน้อยนะ บอกว่าไอ้น่าจะกินไม่ถึง10ไม้นะเนี่ย
เชื่อได้
ตอนแรกป๋าคิดว่าไอ้กินได้5 ไม้แต่ตอนนี้ไอ้กินไม้ที่4อยู่แล้วเนี่ย
โอ้มามาเมินหนูต่ำไปอะค่ะ
อุ้ย 3 4 5อันนี้ไอ้ขึ้นไม้ที่6อ่ะ
หนูบอกแล้ว10 ไม้ยังไม่ถึงครึ่งท้องหนูเลยอ่ะคิดดู หนูบอกแล้วค่ะหนูกินเก่ง
สงสัยตรงนี้30ไม้30ไม้ใช่ไหมไอ้เสียบ30ไม้สงสัย
ไม่พอเลย
จะไม่พอแน่เลย
หนูบอกป๊ามันน้อยเกินไปป๊าบอกเยอะป๊ากินไม่หมด
ป๊าประเมินความสามารถไอ้ต่ำไปแล้วนะ ไอ้เริ่มอิ่มแล้วสิ
ยังไม่อิ่มเลยค่ะหนูแค่เป็นคนเคี้ยวช้า ป๊าคิดว่าป๊ากินหมดไหมคะแค่นี้หมดอยู่แล้วล่ะหอม เนี่ย1 2 3 4 5 6 7พักค่ะพัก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 ก่อนเย่ เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ครับ21 นาทีเองอ่ะ
โอ้
เหลือเวลาอีกตั้ง39 นาที มาทำเพิ่ม อีก20ไม้
โอ้อันนี้ปลาไม่ร้อนเหรอคะโอ้พริกเป็นเม็ดๆน่ะ
ไอ้เป็นลมแน่
มันนี่มันเผ็ดขึ้นนะคะ
เผ็ดขึ้นหน่อย
เผ็ดเลย
นะ ไอ้
เผ็ดปี๊ดเลยอะค่ะ สุดยอด
ไอ้กินกี่ไม้เนี่ยไอ้ไม่ไหวแล้วมั้ง
โอ้ไม่ได้ฝืนค่ะหนูกินเรื่อยๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไม้นี่ไม้13 14โอ้ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
ทำไปได้
หนูเกินสถิติป้ามาเยอะ ใช่ค่ะ
อีก34ยังจุ่มน้ำจิ้มอยู่เลย
อู้เวลาเหลือตั้งเยอะ อุ้ยอีก19 นาที19 นาทีไปนะ อย่าบอกป้า30ไม้
2 4 6 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24
25ไม้ โอ้ ป๋าค่ะ อากินหมดอยู่แล้วล่ะ
กินไม่หมดหรอก
อากินเยอะ โอ้ ขึ้นอืด
ไอ้ปิดแอร์เหรอ
กินต่อไป
ไอ้ก็เริ่มอืดแล้วสิใช่ไหมปลารู้อ่ะ
ใช่ค่ะแต่มันได้พักมันก็ดีขึ้น อะไรมากอดท้องไว้ก่อน อ๋อ
<laughs> ปาว่าไอ้14ไม้แหละ
15 นาที จะเคี้ยวช้าๆรอบนี้
นั่งพักสัก10 นาทีแล้วกินต่ออีก5 นาทีสุดท้ายอ่ะ
<laughs>
<laughs> แต่กินไม่ลง <laughs> เยอะเลยปะ
เคี้ยวมันละเอียดไงคะ
คือไม่ลง
เหลือเกิน10อุ้ย2 นาที ขอเลยได้ไหม
นาทีละเม็ดอ่ะรีบกินไป
โอ้
เดี๋ยว2 นาทีสุดท้ายก็ไม่กิน นาทีละเม็ดเอา
หนูขอพักแป๊บประหนึ่งค่ะ
<laughs>
กิน10 วิสุดท้ายเอา ขอจบด้วยอันนี้หนูก็จะไปแล้ว
เอ้ย อืม
เย้ ปิดได้แล้ว
รู้ว่าคงไม่ไหวแล้ว
รอเคี้ยวหมดก่อนแล้วค่อยปิด
กลืนไม่ลง
15 ไม้
เมื่อย
ก็ไม่พูดอะไรหรอคะ
กินแล้วทรมานอย่างนี้ จะกินทำไม ไม่ต้องให้กงกิน ไม่เอา
4 3 2 1 เย้
คลิปหน้าใครอยากให้ไอ้กิน KFC ไก่ทอด
ป้าต้องกินข้าวมันไก่10 จานนะคะ
กดไลค์กดแชร์มาเลย
คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวไอ้กับผมจะกิน KFC โชว์ ไปละ บ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะ 15 ไม้ของเรา แล้วก็อันนี้ป้ากินไปเท่าไหร่นะคะ
31
31 ไม้